พอดีว่า เขาคนขายลอตเตอรี่นั่นแหละเขาเหลืออยู่แผงเหลือเขาเหลืออยู่ชุดหนึ่ง แต่อันนี้เป็นเลขที่ผมซื้อมาจากก่อร้าน ผมจะปล่อยเลยนะเพราะผมเมื่อยแข็งแล้ว เบิ้งบ่ทันก็เบิ้งย้อนหลัง19มันเป็นเลขดังครับมันเป็นเลขของ พระองค์ทีปังกรรัศมีชนอันนี้คือที่ผมซื้อมาจากเกาะจะมี38 83 89 97 19 95อันนี้ผมซื้อมานะครับ แบตผมสิเบิดแล้วลืมเบิ้ง งวดนี้รัฐบาลนะผมให้เด่น9แล้วก็เด่น3เมื่อกี้ผมให้พิมพ์ไปแล้วว่าชอบ9ตัวไหนชอบ3ตัวไหนแต่งวดนี้ <coughs> ผมว่าน่าจะมี9อีกอ่ะ ผมว่าน่าจะยังมี9ครับงวดนี้เพราะ9มันยังไหล แต่ถ้ามันเบิ้ลงวดเนี้ยมันออก99เลยนะผมว่า เพราะมันออกมา97 98 99อันนี้แค่วิเคราะห์ผมก็บ่ฮู้กันบอกตัวไหนแต่ว่า ผมพูดไปตั้งนานแล้วให้ไปซื้อลอตเตอรี่19เพราะว่ามันเป็นเลขออกวันแรงงาน ออกวันแรงงานอาจจะถ้า9มาอาจจะออก9119เพราะแล้วมันเป็นเลขมงคลด้วย1991 299 2992แต่หลายๆสำนักนะเขาบอกว่าวันแรงงาน มี8อันนี้ผมก็ไม่รู้มันแล้วแต่กองสลากว่าเขาจะออกเลขตัวไหนผมก็ไม่รู้ผมก็บ่ฮู้กันว่าเขาจะออกตัวไหน แต่หลายๆสำนักก็ฟัน8แต่งวดนี้ผมฟัน9เอามาดูเลยผมให้9ตัวไหน จะ400คนดูแล้วขอบคุณครับ เอางวดนี้รัฐบาลผมฟัน9ถ้า9มันยังอยู่ผมให้95 92 91 19นี่เป็นตัวอัดถ้า3มางวดนี้ผมให้38เป็นตัวอัดแล้วก็34 35 34นี่ออกลาวไปแล้วเมื่อกี้นี้3ตัวผมให้7 8 3 9 3 8เม็ดเดียวผมให้789ครับงวดนี้ผมให้เลขเรียงไปเลย เพราะว่างวดที่แล้วออก598งวดนี้อาจจะมา789ก็ได้เพราะมันเป็นเลขมงคล ถ้าเบิ้ลงวดนี้คือ99เลยครับ ถ้าเบิ้ลงวดนี้คือ99เลย ฟัน9ครับงวดนี้9กับ3ถ้าใครชอบ3ก็เล่น3ผมขออีกคนละ1แชร์ผมจะปล่อยเลขปิงปองแล้ว <coughs> อันนี้ปิงปอง เป็นเลขที่ผม ขอมาเมื่อวันพระ ที่แล้วที่เป็นวันพระใหญ่ผมไปนั่งสมาธิแล้วผม ก็ขอเลขปู่มา ไปนั่งสมาธิไปสวดมนต์ให้ปู่เมื่อ วันพระใหญ่15ค่ำเดือน5ถ้าผมจำไม่ผิด งวดนี้ปู่อาจจะให้โชคครับอาจจะกลับมาให้โชค อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีกับ405คนดูนะใครไม่มีที่ซื้อแทงกดลิงก์ด้านล่างนะอ่ะ งวดนี้รัฐบาลนะย้ำให้รอบหนึ่งนะ แบตเบิดแล้ว งวดนี้นะครับรัฐบาลเลขเด่น4ตัวมา1ตัวจะมี3มี7มี8มี9นะถ้าจับคู่ก็จะได้3 7 3 3 7 3 8 3 9นะครับ7 8 7 9แล้วก็8 9ส่วนอันนี้จะเป็นเลขชุด อย่าลืมเล่นคู่เด่น93ด้วยนะครับ93ถ้า9มางวดนี้ขอให้มีขอให้ออก93 91 95 92เบิ้ล99แต่ถ้า3มางวดนี้ขอให้มา38 34 35สายด่วนมีเหมือนเดิม มีเหมือนเดิมครับสายด่วน แต่งวดนี้เลขที่มันน่ากลัวที่ผมว่ามันเป็นเลขมามืดนะ คือเลข5คือเลข5ครับถ้า5มางวดเนี้ยก็ขอให้มา95นี่แหละ ขอให้มา95แล้วขอให้มา35เนี่ย35นี่คืออยากให้ออกมาก เลขม้ามืดงวดนี้คือเลข5ครับ เลข5แต่ถ้าสังเกตดูนะ พี่ๆสังเกตไหมแม่สังเกตดูรัฐบาลเขาจะไหล7 8 9คือติดมาทุกงวดเลยครับติดมาทุกงวดเลยตั้งแต่ งวดวันที่17มกรา นี่ เห็นไหม79 09 95นี่เลขจะมาแค่นี้เห็นไหมครับเลขจะมาแค่นี้เรามาวิเคราะห์กันถ้า7 8 9มา โอ้เวียนหัวแล้ว <laughs> ไปว่าถือแล้ว ใครไม่มีที่ซื้อกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับบ้านออโรรา ถ้ามันเนี่ยรัฐบาลเนี่ยไหล789นะขนมไทยเนี่ยมันไหลอยู่789เนี่ย โอ้ เนี่ย7 8แล้วก็9เนี่ยมันไหล789เห็นไหม มันไหล789เนี่ยเห็นไหมครับมันไหลอยู่ที่789มันไหล789เนี่ยมันไหลอยู่789 <coughs> เนี่ยมันไหล789 แล้วถ้ามันจับคู่กันอ่ะดูนะถ้ามันจับคู่กับเลขกำลังวันอันนี้จับเลขกำลังวัน จับเลขกำลังวันเอามาจับใส่ ไม่ได้เลขเยอะนะผมจะทำให้ดูเฉยๆกำลังวัน พฤหัส มี1มี4แล้วก็มี7เนี่ยมี1มี4มี7นี่แล้วเราให้เด่นอะไร อันนี้เลขเด่นเรา ก็จะมี9กับ3สวัสดีอีกครั้งสวัสดีครับ9กับ3โอ้ปวดแขนแหงถ้าจับคู่นี่เห็นไหมมันจะได้ตามนี้เลย จะได้71 74 77 73 79 81 84 87 83 89 91 97 94 99 93นะเลขมันไม่เยอะพอเรามาตัดนะเห็นไหมพอมาตัดในชุดที่เรามีนะเรามีเลขตัวไหนมั่ง เรามีตัวไหนมั่งที่อยู่ในชุดนี่เรามีตัวนี้ นี่ เรามีตัวนี้ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง นี่ เห็นไหม เพราะมันไหล7 8 9อ่ะเลขปิงปองครับ อันนี้ขอปูมา แคปเลย เลขปิงปอง งวดนี้นะขอเมื่อวันพระใหญ่ครับแล้วก็นั่งสมาธิไปสวดมนต์ให้ปู่มาก็จะได้เลข872ตัดก็จะได้87 82แล้วก็72อันนี้เลขปิงปอง เลขปิงปองครับอันนี้เลขปิงปองอันนี้เลขชุด อัด19แล้วก็อัด38อยากให้38ออกมากในงวดเนี้ยไม่รู้ว่าจะออกไม่ออก อยากให้มันออกมากเลย38เนี่ยกับ35เนี่ย เพราะ43มันออกไปแล้วครับ แล้วถ้าแม่สังเกตนะ รัฐบาลน่ะมันไหลพี่น้องนะครับเหมือนกับลาวเป๊ะ นี่ <coughs> เหมือนกับหวยลาวเลยมันไหลพี่น้อง งวดที่แล้วพี่น้องมันเด้งบนล่างถ้างวดนี้มันเบิ้ลขอให้มันออก99นี่ เห็นไหมนี่09ก็พี่น้อง43ก็พี่น้องพอมางวดนี้พี่น้องไม่มาหายมางวดนี้พี่น้องออกอีกแล้วนี่78 90แล้วก็98มันเป็นเลขพี่น้องหมดเลย3งวดนี้งวดเนี้ยอยากให้มันเบิ้ลถ้ามันเบิ้ลน่าจะมา99 แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่าอ่ะอีกรอบนึงครับ แล้วก็ฝากแม่ๆนะครับที่เอาไปลง YouTube ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะครับถ้าเจอผมทักทายได้บ่ยิงเด้อ บ่ยิงเด้อเดี๋ยวสิพลาดเหมือนพี่แพรพันธุ์เด้อ เห็นแล้วว่าทัก อันนี้คือชุดครับ9กับ3ฟัน9ครับ อันนี้คือเลขปิงปอง ส่วนอันนี้ ไม่ต้องดูอันนี้มันหลาย อันนี้คือเลขเด่น4ตัวมา1ตัวจะมี3มี7มี8แล้วก็มี9ส่วนงวดนี้รัฐบาลเม็ดเดียวคือให้789ครับ789 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับวันนี้ ขอบคุณแม่ๆพี่ๆ <coughs> ที่ติดตามแล้วก็ เป็นกำลังใจมาให้กันโดยตลอดนะครับเมื่อยแล้วมือนี้ <laughs> อยากพักแล้วครับ ก็ขอบคุณแม่ๆพี่ๆนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้งวดนี้ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันส่วนสีมงคลก็จะเป็นสีตามนี้เลย งวดนี้สีมงคลจะเป็นสีเขียว สีเขียวนะครับ งวดนี้สีมงคลจะเป็นสีเขียวกับสีเหลือง เขียวกับเหลืองนี่จะเป็นสีมงคล ใครดูไม่ทันดูย้อนหลังเอานะครับวันนี้ขอให้แม่ๆพี่ๆทุกท่านโชคดีขอให้ปู่ย่าเมตตานะครับ แล้วก็ขอให้เอ็นดูไม่เอกแบบนี้ตลอดไปเด้อผิดพลาดประการใดส่วนใครรอสายด่วนนะครับวันที่2เจอกันแน่นอน เพราะว่าตอนนี้บ่ไปแล้วลาวฮ้อนบ่ไหวพักก่อน เลขปิงปองได้ครับเพราะว่าลาว42 43องศา ไม่ไหวครับไม่ ถ้าไปนี่คือ ไม่ชินกับอากาศครับ นี่คือเลขปิงปอง ใครดูไม่นานแม่แม่ดูย้อนหลังเอานะครับ วันนี้ขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังๆนะครับถ้าเจอผมที่ไหนทักทายได้ ผมไม่ได้ยิงนะครับแต่ว่า ขี้อาย <laughs> ว่าจากใจเลยผมเวลาคนหลายๆนะผมมักก้มผมจะมักก้มหน้าแล้วผมก็จะอายนะครับโอเคขอให้โชคดีเด้อบางๆผมว่าแล้วเมื่อนั้นไปเกาะคือ มีคนเบิ้งผมอยู่แต่ว่าบ่กล้ามาทักทาย <laughs> แต่ว่า แม่ค้าลอตเตอรี่โชคดีไปทักทายแล้ว ได้ถ่ายรูปกับผมไป คนละ1รูป2รูป3รูป โอเคครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ